วิธีเข้าใช้แอป K PLUS ของธนาคารกสิกรไทย หลังเปลี่ยนมือถือเครื่องใหม่จะต้องทำอย่างไร รับชมกันเลยค่ะ เมื่อติดตั้งแอปพลิเคชัน K PLUS ที่โทรศัพท์เครื่องใหม่เรียบร้อย เมื่อเรากดเข้ามาที่หน้าแอปนะคะ จะขึ้นว่าคุณได้ทำการเปลี่ยนเครื่องโทรศัพท์หรือลบแอปพลิเคชันแล้วลงใหม่นะคะ กรุณากดต่อไปเพื่อเข้าสู่ขั้นตอนการยืนยันตัวตน หากคุณไม่ต้องการดำเนินการต่อกรุณากดปุ่มยกเลิก ซึ่งแนะนำว่าการเข้าใช้ในครั้งนี้ควรใช้อินเทอร์เน็ตของมือถือตัวเองนะคะ เมื่อกดต่อไปจะเข้าสู่หน้าจอการกรอกข้อมูลเพื่อความปลอดภัย ซึ่งเราเองจะต้องกรอกหมายเลขบัญชีนะคะ หรือหมายเลขบัตรที่อยู่ในบริการของ K PLUS หลังจากนั้นกรอกเลขบัตรประชาชน หรือเลขที่หนังสือเดินทาง เมื่อกรอกข้อมูลเรียบร้อย กดยืนยันด้านล่างได้เลยค่ะ เพียงเท่านี้ก็จะขึ้นว่าสำเร็จค่ะดำเนินการเรียบร้อยแล้ว เพียงเท่านี้คุณก็สามารถกลับไปใช้บริการ K PLUS ได้เหมือนเดิมแล้วนะคะ โดยใช้รหัส หก หลักตามเดิมที่เคยใช้กับโทรศัพท์มือถือเครื่องเก่านั่นเองค่ะ และนี่ก็คือช่วงสั้นๆสำหรับ บี วาย Story ในวันนี้ เหมือนเดิมค่ะ ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วย สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ